ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำ mod นี้กันครับผมนะ F4NV .44 Magnum Dual .44 Patch นะครับผม mod นี้ก็จะเป็นการถือ Revolver ทั้งสองกระบอกนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะถ้าใครสนใจนะฮะอันนี้ชอบแน่นอนสาย gunsling นะครับผมแค่ท่า reload ขึ้นมาก็เท่แล้วนะครับผมก็จะมีให้โหลด 2 อันนะครับผมก็จะมีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบ New Vegas นะครับผมนะของ Revolver อันนี้ก็ต้องโหลดนะครับผมเพราะงั้นก็โหลดมันทั้ง2 mod เลยแล้วกันนะครับผมก่อนจะโหลดทั้ง2 mod นั้นก็อย่าลืมโหลดในนี้ด้วยนะครับผม Duo F4 NV แล้วก็ Magnum นะ แล้วก็ที่เหลือมาโหลดตรงนี้กันต่อฮะ อันนี้จะเป็นจุดธรรมดานะครับผมจุด44โหลดอันไหนก็ได้ แนะนำก็โหลดอันข้างบนนะครับผม อันหนึ่ง แล้วก็โหลดอันนี้เป็นของ New Vegas Magnum นะครับผม โหลดอันบนเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมทั้งสองแบบอย่าลืมเด็ดขาด อ่ะพอเราโหลดเราเสร็จปุ๊บเราก็จะไปแต่งปืนกันนะครับผมส่วนจุด4สามารถหาได้ตามทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะการซื้อขายหรือว่า drop จาก bot นะฮะโอเค ถ้าเราจะถือ revolver ทั้ง2กระบอกนะครับผมเราต้องเอาไป craft ก่อนนะ แล้วต้องมี revolver พวกนี้ทั้ง2กระบอกก่อนนะครับผมถึงจะ craft ด้วยกันได้โอเค เราต้องไป craft ตรงที่โต๊ะวิทยาศาสตร์นี่ฮะโต๊ะนี้ Utility Station ก็จะมี2แบบ อันนี้ก็จะเป็น Magnum ธรรมดาที่มีอยู่ในเกมนะครับผมอันนี้ผมมีกระบอกเดียวก็เลยทำไม่พอเพราะงั้นก็เอาเป็น Magnum ของ New Vegas มาใช้แทนถ้างั้น craft เลยครับผม พอ craft เสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นถือได้ทั้งสองกระบอกแล้วนี่ฮะชื่อนี้เลยฮะผมดูจุด44 Magnum นะครับผม damage ก็ 70 ใช้จุด44นะครับผมกระสุนระยะประมาณนี้นะฮะเหมือนทั่วไปแต่แค่ใช้ได้2กระบอก
You're kidding me.
นี่ฮะท่าควงปืน
How has no one put a bullet in you yet?
อาจจะเห็นไม่ชัดเอาใหม่
Oh, you need to come by.
โอเค
Everyone would be so happy to see you.
สวยใช่ไหมใช้ได้อยู่
You know, I'm a bit busy.
เรามาแต่งได้นะครับผมถ้าเวลาเราเล็งก็เล็งได้แค่ข้างนี้ครับผมข้างขวาแต่ถ้ายิงทั้งสองข้างต้องไม่เล็งนะงั้นก็ต้องกะดีๆแล้วกันนะครับผมอ่ะไปแต่งปืนกัน Duo Magnum
How's it going?
ไม่ชอบแบบสั้นก็ทำแบบยาวได้ต้องมีอะไหล่ด้วยแล้วก็ต้องมี skill ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่พอเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่ม ไม่เป็นไรอันนี้เพิ่ม I am scope นะครับผม 1.2 1.5 Standard Boot เปลี่ยนสีไม้เหมือนกันได้ อ่าฮะแล้วก็เปลี่ยนสีปลายของพวกเหล็กได้ครับผมเดี๋ยวผมกลับไปบ้านก่อนนะครับผมที่นี่ไม่ค่อยมีอะไร ถ้าไปบ้านน่าจะมีอะไรเพียบนะครับโอเคมาแต่งปืนกันครับ โอเค อาจจะแจงไม่เต็มนะฮะผมอลูมิเนียมไม่พอ <laughs> เยอะเกินแต่ถ้าของพออัปเกรดให้เต็มก็จัดไปครับผมนะมันจะแรงมากๆเพราะงั้นไปฟาร์มซะหน่อยนะครับผม เฮ้ย นั่นมันหมีนี่หว่า ยิงหมีก่อนได้เปรียบ โอ้ shit หมีกัดแรงมาก โอ้ my god นั่นหมีเลยนะเว้ย อึดมากตัวหมีตัวนี้ อึดมากต้องโดนแมกนัมใส่ ไปหมีลอยว้าวบักแตก อ๋อมาเล่นกระดานในนี้ดีกว่ากระดานลุกนั่งมาตายอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย ขอบใจนะกระดานน้อย แกทำให้ฉันรอดเพราะแกเลยมีการยิงเกิดขึ้นอยู่ทางไหน เจอแล้วสวัสดีคุณไรเดอร์ มาเลย เอาไม่ตาย ยิงใหม่ สวย แกไม่รอดแน่ ปักปัก ไม่แตกแต่กูจะแตก สวย เหลือไหนข้างบน ลงมาลงมา อุ้ยระยะนี้ไม่น่าดี โอเคสวย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมกับการใช้ Revolver กระบอกคู่นะฮะถือว่าสนุกใช้ได้ครับผมนะแต่ damage ผมยังน้อยไปหน่อยจริงๆมันต้องอัปเกรด damage ให้มันแรงขึ้นกว่านี้นะครับผมจริงๆ reload ก็นานเหมือนกันเนาะใช้กระบอกคู่นะครับผมก็ต้องเข้าใจเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากันแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้ว see you again bye.